มีการบอกว่าให้เอาฮอดกินก่อนมาสั่น
เออ
ฮอดกินกับเบิ้ลแล้ว
โอ้ดูสิวะ
โอ้ยอย่าว่าซูซีเลย
คนกินกับงู
ขาดปานขี่ใส่ลวด
ดูสิดูสิ
ผมมีพักทรงพักเสียนเลยรุ่นนี้
เอา
เอาไปแล้วนะกินซองนี่
เฮ้ยอย่าพูดดิออกกล้องนะคุณอ่ะ
โอ้โห
ไปกินหมาหนักกว่าผม กินใจด้วยประเด็น
ไปถึงมันหอนหลอกมันกินเลย
เอาละ
ไป
เอาเปลี่ยนแล้วนั้น
พี่เสือถอนขนแล้วมันจะเผาไฟนะ
พี่ด้วย
ไป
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 อย่า
ละละ
คุณลงไปกักไปเออนั่นละ
พี่ได้ปะ
เจ้าย่างไป
โอ้ยหมางย่างเขาบักหลายหนึ่ง
แม่นบอก มาย่างเลยอ่ะ
ต่อยัง
ไปกักจะไปกักกันเต็ม
ต่อออกไปยัง ต่อมันสิไปใส่ต่อเลย
ๆเสือมึงกับว่ากิน
กินกิน
มันสิไปใส่เอา
ต้องกินก่อน แม่นอยู่บ่
เออ
ไล่กินเอาเออ สิไปใส่
มีจนว่า
ไล่กินอีกเอา
มีจนว่าเลยเนี่ย
ไล่กินอีกเอาไปทางคุณเออก็ประมาณนี้อ่ะงามกว่า
นี่ตัวนี้ก็มีอยู่นี่
บ่เขากินก้อนนี่แหละนั่นเห็นบ่
ใส่มันจะไปใส่เอามันยัง
ต่อฮอด
ต่อของวัดตัวเนาะ
เอา
จับกินซองนี่จับกินซองก่อนเออ
หนี
หัวไปกิน
เออ
ไล่กินอีกเออ
ไปกิน
เอา
ได้กินจนได้เลยวะ กินเอา
ไปก่อน
เตรียมมาขามันนี่นะยางมันนี่รถเตรียมมาขามันนี่
มาขาเลย
เตรียมมาขามันนี่ตัวนึงนี่มันสิออกไปใส่นี่เออมารถ
นี่เลย
นี่เด้มางนี่จงไว้เพียง
ฮอดฮอด
อ๋อเป็นขาดิ
ขาตรงไหน ขาตรงไหน ขาฮอดกันเลยตัวหนึ่งเออ
มาทางนี้เออ
นั่นละแย่เลย แย่นั่นแย่นี่ก่อนว่ามันจะแพ้อยู่ดีมาทุกหน่อยของเขา
เอาที่หลัง
เอาฮอดขาด้วยล่ะ
กินเออให้มันย่างไงมันกินแน่
เอาฮอดขาที่สองอ่ะ มาทุกหน่อยของเขาเนาะ
แม่นดีกว่า
อืม
มันสูอะไรขึ้นเอาเหรอ
เออกับสองหนึ่งก็สิสู้ได้บ่มึง ตอนนี้ปีกบินมึงก็สู้เขาบ่ได้หรอก
มึงไปเสียตรงไหนวะ
ไปไงเจ้าอะ
สมองมันน้อย
เขาจานอำเขาจานอ้วมมือเนี่ย
มันแก้แค้นหักขากูบ่ได้เยอะเถอะ
แก้แค้นมานะ
แพ้ชนะเป็นธรรมดามึงหักขากูขึ้นได้นะวะ
เอามาแก้แค้นอาจารย์อ้วม
ข่อยบ่เล่นหรอกครับแข้งหักขาเหรียญมันบ่แซ่บเข้ามาข่อยไล่กินนะ เสยบ่ปาก
ยินคือกันละ
ข่อยก็สิได้เขาฮอดไว้
มาแก้แค้นมานะอาจารย์เสือ
เอาทางไหนมึงยังยกสูง
เอาก็ยกสูงกันแต่โอ้ยมันมีตาเดียวยกสูงข่อยก็บ่กล้าอ้อมมาพี่ดึก
ยกยุงก็ว่าแล้วจอดท่านโป่งจี
ปล่อยสามรถเป็นหยัง
ตามใส่ปะ
ข่อยนี่แหละสิปล่อยนี่ ไม่มีตัวหยา
ไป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 
ไม่มีตัวอย่าง
กิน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 
สองอาจารย์
ไม่กินแล้วเนาะ
อืม กูเข้าฮอดได้เฮ้ย
จะไปที่ล่ะบ่ได้ย่านได้เล่นบางฮอตก็ต้องเข้าฮอตตัวเนาะ
แม่นอยู่บ่
อืม
โอ้ยแค่นี้ตะกูนะไปรวม
เข้าไปพี่เลยได้บ่
ไปรวมกู้ดีว่ะ
ไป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  เข้าฮอดแล้วกู ลบเป็นหยัง พี่ได้เนี่ยว่า
บ่มีหรอกของพี่บ่มีหรอกในโลก เอาแม่สาม เอาบ่
ถ้ากูเข้ากินเลย
ใส่เขากินใส่ค่อยก็อุดตัวเนาะ
แม่นบ่
เอาแม่สามหั่น นี่ตกนี่
เอาเห็นหยัง
ตัวของเขา
32บ่
33เหรอเจ้าต้องแง่ก่อน
เอาลองเบิ่ง
กิน กิน เอาข่อยเข้าฮอตได้นั่นน่ะเจ้าสิมาทางใดนี่นี่มานี่ข่อย
เอ้า
เอ้า
ไปวะ
ไว้เดี๋ยวข่อยบ่โกงเจ้าดอกมาง
แม่น
โอ้ยเจ๋งมึงบอกให้กูกินสามยัง
นี่ข่อยหนีข้างเดือนนึงอยู่ นั่น
โอ้
เอายอม
ยอม
ย
เลยโอ้
เลยบาดนี้โอ้
ย
ยโจมเลยว่ะ
จมไว้หมด
นี่ยังบ่ได้หาขา
นะ
เอามาแม่บ่แม่นโกงข่อยบ่ของข่อยคือมีเจ็ดตัว โอ้อยู่นี่เนาะ
เมื่อกี้นี่มัน
โมมัดโมมัด
เมื่อกี้นี่ก็ขาดจากนี้จะเล่นๆ
เอามาที่เอามา เอามา
กิน
ใส่ ไม่กินแล้วเนาะ
ไป
นี่เด้
กินแล้วบัด
เดี๋ยวสองประมาณนี้ท่าน
เอาแม่เขากินได้ดัง
ให้มันกินเราแล้วมันอยาก
เอาเขากินฟรีแบบยัน
เอา
มันเป็นแผนเนาะ
แค่หยัง
แผนแล้วกินก็กินไปแต่เม
เออเอาขึ้นไปแล้วเลยวะ
มันมีสองนะอย่าไปพืชอย่าสิ
ไปซะ
น่าอย่าสินะมันตายยังมันขึ้นไปทักไว้
ดาวเพิ่นดาวเพิ่นเออ
เดี๋ยวก็จะตู้สองเทื่อเว้ย
น่าโลด
ไปเอา
เอาว่าใจยา
โอ้ย
ไปเอา
มายัง
กิน
เนี่ยไม่ตายยางกันเนาะบาทนี้เอาไม่ตายยางละบาทนี้
ไปเอา
อ้าวเมียนี่เนี่ย
เนี่ย
เอาไปซะ
เอากินแล้ว
เฮ็ดเพียง เฮ็ดเพียง
กินแล้ว
แพ้แล้ว เอา ไปซะ
เอายังสิยางอยู่นะ
ยังยางเลย
จับดากรถ
โอ้ยบอกให้มันไปมันไปใส่ไปเขาวัดบ่ ทราบ
โอ้ยป้าเด้อ
เก่งๆมานี่หนาสดตาเสียน
เสือเก่งว่ะ
ไปไง
ไปเอา
ขาดโผลนะขาดโผลหน่อยแบบ
มาดีละขาดไปไหนมาดีละ มาดีละ ไปทางนี้
เห็นยังอ่ะนี่บ่เข็ดติ
แพ้เฉยแล้วเจ้า
เพื่อนอ่ะ
เฮ้
บ่ให้กินเสย
แพ้อีกแล้ว
อีหยังวะ
แพ้ดี
ไปของห้องนั่งเอา
ใส่ ว่าไป
ทางไปหน้าจน
อย่าขามกันเด้อ <laughs> ดวงขามไม่ได้เด้อ
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมครับ
นี่ดวงขามมา
ญาติมันอยู่ได้เดี๋ยวมันขาปึดจึดหลดได้บักนี้มันควงเลย
เดินขามมาก็คว้างแล้ว
เอากินเอากับบ่ได้เขาฮอด
แพ้อีกอีลีดอยู่ด้วยเนี่ย
แพ้แล้ว
เอาไปให้เรากินไปแล้ว
เอาให้กินซื่อๆนี่กินแล้ว
ได้เอา
ไปแล้ว
กินไป
เอาค้างไว้ก็ได้
เขาฮอตนะอย่าไปขยันมันเลยน่ะนะ
ไปจ้างรถอาจารย์
สิจ้างกันยังเพีย
เวียนฮอต
มันสิมายังยิงมากินกูนี่ พ่อพ่อ
ไปไปไป ให้ชนะเด้อให้ชนะเด้อ
เขาว่าบ่
เขาว่าแล้วอาจารย์เสือแล้วไม่เคยชนะจ้าเดี๋ยวหมู่บ้านชนะเราลุกหนีมาเลยคนว่า อ่อนหวานเลยไหมเนาะ
ให้ลูก
เจ้าตัวหนี
ตาเดียวอ่ะลุกไปบุญอ่ะเขาห้องน้ำบุญอ่ะ แขกที่เขาด้วยเนี่ย เอาเขากินนั่นจัน โอ้ทันทับเบียร์
มันหยัง
เขากินคือกันเขากินคือกัน
กินน้ำตาย
เออไปบ่ได้ดอก นั่น
เอา ต้องเฮ็ดจังซั่นบ่ ได้จ้ะ ดีใจกันซะนะ
เขากินคือกันนะจัน
กินเลย
เขากินนี่
เพิ่นมันดีขาเฮา
ขาจะในห้องก็กินตัวนี้ตัว
มันเขามันอยู่มันเฮ็ดหยัง มันสิเฮ็ดหยัง
โอ้ยยานไหมเนาะ
มันจะไปใส่เขาอ่ะ มันมาหยอบๆกันตอนนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวมากองกันอยู่นี่
แม่นนี่บ่
นั่นมันจะเฮ็ดหยังบัดนี้
เพิ่นที่จ้างเจ้าเลยอ่ะ
จ้างตัวไหนจ้างตัวนี้บ่
เออ
เฮ้ยมันจ้างรถ จ้างอยู่นี่มันจ้างรถตัว มันเข้าไปยังก็หอดถามมัน
เฮ้ยอ้วนก็มาขายกินสอง
คือว่ะ
มันกินบ่ทัน
โอ้ยง่วงขึ้นไปนั่งนั่นนี่นั่งน่ะ
กินบ่ทัน เดี๋ยวจะโตก่อน
หักขา
เอ้า
โอ้ยแพ้เขาบาทเนี่ย
เขาฮอตบาทนี้ มานี่บาทนี้
เที่ยงก็จะ
มานี่บาทนี้
โอ้ ยวางขา
เขาฮอตบาทนี้
ได้เที่ยง
มานี่บาทนี้มานี่บาทนี้
เอา
กินตัวกินตัว
เอา
โอ้
ยังวะ
ยังวะ
มันสิอ้อนกันอ้อนกัน